สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Town 2010 ปิดเมืองปล้นระห่ำเดือด เมื่อพวกเขาคือนักปล้นที่ไร้ร่องรอยปล้นกี่ครั้งก็ไม่โดนจับ หรือถูกจับไปสอบสวนเนี่ยตำรวจก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอ ที่จะเอาพวกเขาเข้าคุกได้ครับ และถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ก็มาฟังผมสปอยได้เลยครับ ก่อนชมสปอย1ไลค์1แชร์ของท่าน จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างผมมากเลยครับ ก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับ และเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น มารู้จักตัวละครหลักๆกันก่อนละกันครับ ซึ่งจะมีด้วยกัน 4 คน ดักหรือพระเอกเขาคือคนวางแผนในการปล้น เจมส์เพื่อนพระเอกหนึ่งในแก๊งปล้น แคลนางเอกผู้จัดการแบงค์ และก็อดัมครับหัวหน้า FBI คนที่พยายามจะจับพวกพระเอก จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นพวกพระเอกและก็เพื่อนๆนะครับกำลังวางแผนที่จะเข้าปล้นธนาคารครับซึ่งพวกเขาเนี่ยมีด้วยกัน 4 คนนะครับเมื่อพวกเขาเริ่มปล้น พวกเขาก็บุกเข้าไปในธนาคารครับแล้วก็บอกทุกคนหมอบลง ซึ่งพวกเขาทุกคนเนี่ยใส่หน้ากากหมดเลยนะครับเจ้าหน้าที่ธนาคารก็หมอบตามที่พระเอกบอก พวกเขาเนี่ยก็เอาโทรศัพท์ของทุกคนนะครับมารวมกันไว้ แล้วก็ทำลายมัน พวกเขาเนี่ยเรียกนางเอกมาครับซึ่งตู้เซฟนะครับมันตั้งเวลาเปิดไว้ที่8:15 น.ครับพวกเขาเนี่ยก็รอให้ถึงเวลานั้น พอถึงเวลาดังกล่าว พระเอกก็บอกให้นางเอกเปิดเซฟแต่ว่านางเอกเปิดครั้งแรกไม่ได้ครับเพราะว่าตัวสั่นเกินไป พระเอกจึงบอกให้นางเอกใจเย็นๆ แล้วก็ลองเปิดอีกครั้ง พอเปิดอีกครั้งเนี่ยก็เปิดเซฟได้นะครับพวกพระเอกก็แบ่งกันทำงานครับ คนหนึ่งไปเอาเงิน อีกคนเนี่ยก็เก็บร่องรอยหลักฐาน โดยการถอด memory card ทั้งหมดของธนาคารนะครับมารวมกันไว้ แล้วก็ทำลายมันทิ้ง ผู้คนด้านนอกธนาคารเนี่ยก็ตะโกนเข้ามาในธนาคารนะครับว่าสายป่านนี้แล้วเนี่ยทำไมธนาคารยังไม่เปิดอีก ซึ่งระหว่างที่พวกพระเอกมองชาวบ้านอยู่นะครับนางเอกเนี่ยก็แอบใช้เท้ากดสัญญาณเตือนครับเพื่อให้ตำรวจได้ทราบ แต่ไม่นานครับพระเอกก็บอกเพื่อนๆว่าเราต้องไปแล้ว พวกพระเอกเนี่ยก็ราดสารลบรอยนิ้วมือใส่บริเวณธนาคารทั้งหมด เพื่อทำลายหลักฐาน แต่เพื่อนพระเอกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่ามีคนกดสัญญาณเตือนภัยครับชายคนหนึ่งในธนาคารเนี่ยก็บอกว่าไม่มีใครกดนะพวกพระเอกก็คิดว่าชายคนนั้นกดแน่ๆครับเจมส์จึงใช้สันปืนเนี่ยฟาดไปที่ศีรษะชายคนนั้นครับ พระเอกจึงรีบไปห้ามไว้ โดยพระเอกเนี่ยจับไปที่คอเสื้อเพื่อนนะครับทำให้คอเปิดออก นางเอกจึงได้เห็นรอยสัก ผู้พระเอกเนี่ยก็ได้จับตัวนางเอกไปด้วยครับเพราะว่าตำรวจอาจจะล้อมที่นี่ไว้ จึงอาจต้องใช้นางเอกเป็นตัวประกัน พวกเขาเนี่ยมัดมือนางเอกแล้วก็ปิดตาเธอครับ จากนั้นก็ขี่รถออกมา โดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ทั้งสิ้นครับ พระเอกบอกนางเอก คุณจะไม่เป็นอะไร เราจะไม่ทำร้ายคุณ ซึ่งพวกเขารอดไปได้ครับ พระเอกจึงปล่อยนางเอกลงหน้าชายหาด เมื่อ FBI มาถึงธนาคารนะครับ พอเข้าไปตรวจเนี่ยก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลยครับ ที่จะเอาไปสืบต่อได้ ภาพตัดมา พอพวกพระเอกปล่อยนางเอกไปเนี่ยเจมส์เพื่อนของพระเอกก็เอาบัตรของนางเอกมาให้พระเอกดู แล้วก็บอกว่าซวยแน่ๆเพราะว่าที่อยู่ของนางเอกเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ครับพูดง่ายๆก็คือนางเอกเนี่ยอาศัยอยู่ในเมืองนี้นะครับแต่พระเอกก็บอกเธอไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใคร และพระเอกเนี่ยจะอาสาไปจัดการเรื่องนี้เองครับอดัมหัวหน้า FBI ก็ได้เชิญนางเอกมาสอบปากคำแต่นางเอกก็ไม่ได้บอกอะไรทั้งสิ้นครับทั้งนี้จริงๆเนี่ยเธอก็เห็นรอยสักของพวกพระเอกหรือว่านางเอกกลัวพวกพระเอกเนี่ยจะไปทำร้ายเธอครับเพราะว่าก่อนที่พวกพระเอกจะปล่อยนางเอกเนี่ยเจมส์ได้บอกเธอว่าถ้าเกิดเธอบอกอะไรตำรวจได้ตายแน่ครับอดัมก็บอกเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับให้ออกค้นหาทุกบ้านว่ามีใครน่าสงสัยบ้าง หลายวันต่อมาครับพระเอกได้ติดตามนางเอกอยู่ห่างๆนางเอกไปซักผ้า พระเอกก็ไปนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ใกล้ๆอยู่ๆนางเอกก็มาทักพระเอกถามว่ามีเหรียญหรือเปล่า จะขอยืมไปซักผ้าหน่อยที่แลกเหรียญมันหมด พระเอกบอกว่าไม่มี นางเอกบอกงั้นคงต้องออกไปตากเองแล้ว แต่ถ้าว่าพอนางเอกเห็นคราบเลือดที่เสื้อ นางเอกก็นึกถึงตอนที่เจ้าหน้าที่ในธนาคารโดนเจมส์ทำร้าย นางเอกก็ร้องไห้ครับ พระเอกเห็นก็แปลกใจ พระเอกถามว่านางเอกโอเคหรือเปล่า นางเอกบอกฉันโอเคดี พวกเขาเนี่ยก็คุยกันครับ และเหมือนจะคุยกันถูกคอด้วยนะครับ พระเอกจึงขอเลี้ยงเครื่องดื่มนางเอกแทนการขอโทษที่ไม่มีเหรียญให้ นางเอกก็ตอบตกลง พวก FBI เนี่ยก็เริ่มออกค้นหาตามบ้านครับ แต่ก็ไม่เจออะไร และเย็นวันนั้น พระเอกนางเอกก็ไปเดทด้วยกันครับ และก่อนที่จะขี่รถออกไปเนี่ย นางเอกก็สารภาพกับพระเอกว่า2วันก่อน พวกโจรบุกเข้ามาปล้นธนาคารที่นางเอกทำงานอยู่ พวกมันมากัน4คน นางเอกบอกพวกมันจับตัวฉันไปเป็นตัวประกัน และก็ปล่อยฉันลงที่ชายหาด ชายคนหนึ่งบอกให้ฉันเดินไป จนกว่าเท้าจะแตะน้ำ นางเอกบอกว่ามันช่างเป็นการเดินที่แสนยาวนาน และทรมานเหลือเกิน พระเอกได้ฟังเนี่ยก็บอกว่าเสียใจด้วย ระหว่างที่พวกเขาเดทกัน นางเอกถามพระเอกว่าทำงานอะไร พระเอกก็บอกทำเกี่ยวกับการทุบหิน งานเดิมๆ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น เช้าวันต่อมา เจมส์ก็ถามพระเอกว่าเรื่องนางเอกที่ไปจัดการเป็นยังไงบ้าง พระเอกก็บอกว่าไม่มีอะไร เราจะปลอดภัยแน่ ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็เหมือนจะเดทกันทุกวันเลยครับ ตอนคุยกันในคืนต่อมา นางเอกบอกพระเอกว่าเธอได้ร่วมมือกับ FBI นางเอกมองเห็นรอยสักของโจรแต่ไม่ได้บอก FBI พระเอกก็ถามว่ารอยสักรูปอะไร นางเอกบอกรูปทีมฟุตบอล Fighting Irish นางเอกกลัวว่าถ้าบอกไปแล้วคงต้องขึ้นให้การ นางเอกถามพระเอกว่าควรทำยังไงดี พระเอกก็บอกให้นางเอกบอก FBI ถ้าโจรคนนั้นมีประวัติการทำผิดก็จะสามารถเข้าจับได้เลย ในวันพรุ่งนี้ ข้อหาปล้น มีอาวุธ คงโดนจับ 30 ปี หลังจากนั้นก็อาจจะย้ายนางเอกไปอยู่ในที่ปลอดภัย แต่พระเอกก็บอกว่านางเอกอาจจะรอไปก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องบอก FBI นางเอกได้ฟังก็ชมพระเอกว่าดูช่ำชองเรื่องนี้จัง พระเอกก็อ้างว่าดูเรื่อง CIS บ่อย พระเอกเดินไปส่งนางเอกที่บ้าน นางเอกก็บอกเธอรถเสียทำให้ช่วงนี้เนี่ยต้องเดินผ่านถนนที่มีพวกนักเลงอยู่ ซึ่งเคยปาขวดใส่เธอด้วย พระเอกได้ฟังก็เหมือนจะโกรธ พระเอกถามนางเอกว่าจำหน้ามันได้ไหม ภาพก็ตัดมา พระเอกไปหาเจมส์บอกว่ามีเรื่องให้ช่วย ไม่ต้องถามหาสาเหตุ แต่เราจะไปซ้อมคนกัน เจมส์ก็ไม่ปฏิเสธ แล้วคืนนั้น พระเอกและเจมส์ก็บุกไปที่บ้านของนักเลงที่นางเอกบอก แล้วก็ซ้อมนักเลงคนนั้นอย่างหนัก แต่เจมส์เนี่ยเหมือนจะโกรธมากกว่าพระเอกซะอีก เจมส์เปิดหน้าออก แล้วก็ถามนักเลงคนนั้น แกไม่รู้หรือว่าทำไมพี่ฉันถึงโกรธ ซึ่งไอ้นักเลงคนนั้นเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าพวกพระเอกหมายถึงเรื่องอะไร ก่อนไป เจมส์ก็ยิงไปที่ขานักเลงหลายนัด พร้อมบอกว่าจำหน้าฉันไว้ แล้วไปฟ้องตำรวจได้เลย พอตอนพระเอกขี่รถกลับ พระเอกก็บอกเจมส์ฉันไม่ได้จะฆ่าเขานะ เจมส์ก็บอกนายพาฉันมาเอง พระเอกต้องการแค่ไปซ้อม แต่ว่าเจมส์กลับจัดหนัก วันต่อมาอดัมได้ข้อมูลมาใหม่ ซึ่งคือหนึ่งในเพื่อนของพระเอกที่ปล้นธนาคารคราวนั้น พระเอกอยู่กับนางเอกที่สวน ซึ่งวันนี้พระเอกก็เล่าเรื่องแม่ว่าแม่ทิ้งเขาไปตอนอายุ6 ขวบ พระเอกออกตามหาแม่ แต่ก็ไม่เจอ พระเอกพูดไปเศร้าไป ซึ่งพระเอกแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยวันนั้นก็ปาร์ตี้กัน ระหว่างนั้นอดัมก็ได้มาแอบถ่ายรูป ซึ่งก็ได้เห็นเพื่อนพระเอกที่พวกเขานั้นได้ข้อมูลมา แล้วก็เพื่อนพระเอกอีก 3 คน ซึ่งครบ 4 คนพอดี เท่ากับโจรที่ปล้นธนาคารคราวนั้น หลังจากนั้นพวกอดัมก็ไปขุดประวัติทั้ง 4 คนมา พวกเขาประชุมกันครับ แล้วก็เล่าประวัติของพวกพระเอก เดมอน ช่างวางระบบ อัลเบิร์ต สุดยอดนักปล้นรถ เขาสามารถปล้นรถได้ ในขณะที่เจ้าของรถยังหากุญแจอยู่ เจมส์เคยติดคุกอยู่ 9 ปี ข้อหาทำร้ายร่างกาย แล้วก็ดักหรือพระเอก นักวางแผนผู้เก่งกาจซึ่งเขาเคยเกือบจะเป็นนักฮอกกี้ แต่ได้ทิ้งโอกาสนั้นไป เพราะว่าสิ่งแวดล้อมบังคับให้เป็นโจร ซึ่งอดัมบอกว่าตอนนี้ยังมีหลักฐานไม่เพียงพอที่จะจับพวกพระเอก อดัมก็บอกให้ทุกคนว่าต้องหาหลักฐานเพิ่ม พระเอกออกเดทกับนางเอกแทบทุกวัน พวกเขาเนี่ยก็เริ่มผูกพันกันมากขึ้น นางเอกลุกไปเข้าห้องน้ำ ไม่นานเจมส์ก็เข้ามา แล้วก็ถามพระเอกว่ามาทำอะไรที่นี่ และทำไมแก้วน้ำมี2แก้ว พระเอกนั่งอยู่กับใคร พระเอกได้ฟังก็ปฏิเสธ ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็นั่งอยู่คนเดียว พระเอกบอกเจมส์ว่าเราต้องไปแล้ว แต่เจมส์ก็บอกฉันเพิ่งมา จะรีบไปไหน ไม่นานนางเอกก็เดินมาทำให้เจมส์ได้เจอกับนางเอก นางเอกก็ทักทายเจมส์ตามปกติ เจมส์ก็บอกว่าเขาคือเพื่อนซี้กับพระเอก เจมส์ก็บอกนางเอกนั่งลงก่อน พวกเขาเนี่ยก็นั่งสนทนากันครับทว่าพระเอกกลัวว่านางเอกจะเห็นรอยสักของเจมส์คุยกันได้สักพักเนี่ย เจมส์ก็ขอตัวออกมา พระเอกรีบเอามือไปปิดที่รอยสักของเจมส์เพื่อไม่ให้นางเอกเห็น พอพระเอกกลับไป พระเอกกับเจมส์ก็ทะเลาะกันยับ พระเอกไม่พอใจที่เจมส์โผล่ไปแบบนั้น เจมส์ก็บอกว่าพระเอกกำลังติดผู้หญิง จนจะทำให้เราเดือดร้อน เจมส์บอกว่าเราต้องออกปล้นได้แล้ว พระเอกบอกว่าเรายังไม่พร้อม พระเอกไม่ชอบรปภ.ที่ขับรถขนเงิน เพราะว่าอย่างกับ G.I. Joe ใส่เสื้อเกราะอย่างดี แถมมีปืนในรองเท้าบูท เจมส์ก็บอกว่าเขาเคยติดคุก เพราะว่าช่วยพระเอกถึง 9 ปี เจมส์บอกว่าเขารอไม่ได้แล้ว พระเอกจึงบอกงั้นเราจะปล้นกันอีกครั้ง แต่มันจะคือครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นพระเอกก็ไปเยี่ยมพ่อของเขาครับที่เรือนจำพวกเขาคุยกัน พระเอกบอกว่าอาจจะไม่ได้เจอพ่ออีก พระเอกจึงถามว่าทำไมตอนแม่หนีไป พ่อไม่ออกตามหาแม่เลย พ่อก็บอกว่าแม่พระเอกในตอนนั้นอายุ 22 ปี เธอคงไม่อยากเลี้ยงลูกที่เธอไม่ต้องการ พ่อพระเอกเข้าใจจึงไม่ได้ออกตามหา และวันต่อมาครับเป็นวันที่พวกพระเอกเนี่ยจะลงมือปล้นรถขนเงิน พวกเขาเข้าปล้นครับแต่ไม่นานตำรวจก็รู้ตัว พวกเขาปล้นได้ไม่มากครับจึงขี่รถหนีออกมา พวก FBI ก็ขี่ไล่ตาม แต่ก็ไล่ไม่จนครับพวกพระเอกทำการเปลี่ยนรถระหว่างทางไป2คัน ตอนเปลี่ยนรถก็ได้เผารถคันก่อนหน้าทิ้งไปด้วย พวกพระเอกรอดไปได้ครับ อดัมก็โมโหมากที่พวกพระเอกรอดไปได้ แถมยังไม่ได้หลักฐานอะไร พอรถที่พวกพระเอกนั่งก็โดนทำลายไปหมด อดัมที่เหมือนจะรู้อยู่แล้ว ว่าคือพระเอกที่เป็นคนปล้น แต่ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอ อดัมจึงไปจับพวกพระเอกมาเพื่อสอบปากคำ แต่ทว่าก็ไม่ได้ความอะไร และก็ต้องปล่อยพวกพระเอกกลับไป แถมพระเอกตอนออกมายังได้หยามอดัมด้วยว่าหาลายนิ้วมือให้เจอล่ะ อดัมก็โทรไปหาธนาคาร ต้องการจะคุยกับนางเอก แต่คนที่นั่นก็บอกว่านางเอกลาออกไปแล้ว ตั้งแต่โดนปล้นธนาคารคราวนั้น อดัมก็สั่งให้ลูกน้องให้ไปสืบมาว่านางเอกอยู่ที่ไหน พระเอกอยู่กับนางเอก พระเอกก็ถามว่ามีใครมาหานางเอกหรือเปล่า นางเอกบอกว่าไม่มี พระเอกถามว่านางเอกจะทำอะไรต่อไป นางเอกบอกก็ยังไม่รู้ น่าจะเป็นอาสาสอนเด็กเต็มเวลา พระเอกก็บอกว่าถ้าเกิดผมลาออกเหมือนกันล่ะ พระเอกมอบสร้อยให้กับนางเอก และก็ชวนไปพักผ่อนด้วยกันสักระยะ พระเอกชวนนางเอกมาเปลี่ยนชีวิตใหม่ด้วยกัน นางเอกก็ถามว่าเราจะไปอยู่กันที่ไหน พระเอกบอกที่ไหนก็ได้ที่นางเอกอยากไป และบอกว่ามีบางเรื่องที่เธอนั้นยังไม่รู้เกี่ยวกับพระเอก พระเอกเข้าใจถ้านางเอกยังลังเลอยู่ แต่นางเอกก็บอกว่าเธอรู้ว่าพระเอกเป็นใคร ดีโน่ครับลูกน้องอดัมเปิดเสียงโทรศัพท์ที่ผู้ชายคนหนึ่งกับนางเอกได้คุยกัน และก็ถามอดัมว่าจำเสียงชายคนนั้นได้หรือเปล่า ซึ่งเสียงชายคนนั้นเนี่ยก็คือพระเอกนะครับ อดัมไปหานางเอก อดัมบอกว่ามีผู้ต้องสงสัยในคดีปล้นธนาคาร จึงเอามาให้นางเอกดู ซึ่งคือพวกพระเอก อดัมบอกพระเอกเข้าปล้นคราวนั้น นางเอกเปิดตู้เซฟให้พระเอก และนางเอกก็ยอมเปิดแต่โดยดี และพระเอกก็จับนางเอกไป แล้วก็ปล่อยนางเอกมา และอดัมก็รู้ว่าตอนนี้นางเอกกำลังคบกับพระเอก นางเอกตอนนี้คงต้องการทนาย ภาพตัดมาเจมส์เรียกพระเอกมาคุยครับ และบอกว่ามีงานต้องปล้นอีกครั้ง แต่พระเอกบอกว่าเรามีหมายจับอยู่ พระเอกบอกยังไงก็จะไม่ทำ ถ้าพวกเจมส์จะทำเนี่ยก็ไปทำกันเอง คุยกันไม่ลงรอยครับ พวกเขาเนี่ยก็ต่อยกันเล็กน้อย เจมส์บอกว่าฉันติดคุกเพื่อนายถึง 9 ปี นายไม่เคยขอบใจฉัน พระเอกบอกว่าซาบซึ้งทุกอย่างที่เจมส์ทำให้ เจมส์เป็นเหมือนพี่น้อง พระเอกบอกว่าเขาต้องการเลิกทำงานปล้นแล้ว และกำลังจะย้ายไปฟลอริดากับนางเอก พระเอกบอกเจมส์ถ้านายจะยิงฉันก็ยิงได้เลย แล้วพระเอกก็เดินไปครับ เจมส์ก็ไม่ได้ยิง พระเอกไปหาเฟอร์กี้คนที่อยู่เบื้องหลังแก๊งพระเอกนะครับ พระเอกไปเพื่อจะบอกว่าเขาจะขอลาออกจากแก๊งปล้น หวังว่าจะทำงานกันต่อไปได้ โดยที่ไม่มีพระเอก และพระเอกเนี่ยก็ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับเฟอร์กี้ แต่เฟอร์กี้เขาไม่ให้พระเอกออกครับ พวกเขาเนี่ยก็มีปากเสียงกัน แต่สุดท้ายพระเอกก็บอกว่ายังไงฉันก็จะออก ถ้ามีปัญหาอะไรก็มาหาฉันได้เลยที่บ้าน พระเอกกลับไปหานางเอก แต่ว่านางเอกโกรธพระเอกมากครับ ที่ไม่บอกว่าตัวเองคือโจร พระเอกพยายามจะอธิบายให้เธอฟัง และบอกให้ใจเย็นๆ แต่นาทีนี้นางเอกไม่ขอฟังอะไรทั้งนั้นครับ แล้วก็ตะคอกใส่พระเอกพร้อมไล่ให้กลับไป พระเอกเดินกลับไปที่พักก็ได้เห็นดอกไม้สีขาวครับ เหมือนเป็นคำเตือนที่ลูกน้องเฟอร์กี้เนี่ยได้เอามาวางไว้ พระเอกโกรธมากครับ และกลับไปหาเฟอร์กี้เพื่อที่จะบอกว่าพระเอกจะรับงานนี้ก็ได้ แต่ถ้าเฟอร์กี้แตะต้องนางเอก พระเอกจะกลับมาที่ร้านนี้ และก็ฆ่าเฟอร์กี้กับลูกน้องทิ้งซะ
ฉันจะกลับมาที่นี่ และจะฆ่าแกทั้งคู่คาร้านนี้เลย
วันต่อมาครับพระเอกไปหานางเอกที่สวนเพื่อขออธิบาย นางเอกก็ไม่สนใจครับ แต่พระเอกตื้ออยู่นาน และบอกว่าขอแค่2 นาที พระเอกจะไม่โกหก นางเอกจึงยอมคุยด้วยครับ พระเอกก็บอกความจริงทั้งหมด พระเอกรู้ว่านางเอกคือผู้จัดการธนาคาร พระเอกตั้งใจตามนางเอก และเคยปล้น2 ครั้ง แต่พระเอกไม่เคยฆ่าคน พระเอกบอกลองคิดดู ผมจะไม่โกหก ถ้าผมต้องเสียคุณไป ผมจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตผมแน่ พระเอกทิ้งท้าย ผมขอแค่ให้คุณรอผม ภาพตัดมาครับ เฟอร์กี้ก็อธิบายรายละเอียดที่จะปล้นคราวนี้ให้กับพวกพระเอกฟัง ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะทำการปล้นเงินครับจากรถขนเงินในระหว่างที่แข่งเบสบอล ซึ่งมีเงินประมาณ3,500,000 เหรียญครับ ซึ่งระหว่างนั้นพวก FBI เนี่ยก็คอยสอดแนมพวกพระเอกอยู่ พระเอกและเจมส์ปลอมเป็นตำรวจเข้าไป พวกเขาผ่านเข้าไปได้ พระเอกเจอพวกตำรวจ แต่พระเอกก็ทำเนียนขอดูบัตร แต่ตำรวจไม่ยอมรับ และก็ได้หยิบปืนออกมาแทน พระเอกบอกใจเย็นๆ และบอกให้นอนลงกับพื้น ตำรวจก็ยอมนอนลง แล้วพระเอกเนี่ยก็มัดมือตำรวจ พระเอกไปถึงหน้าห้องที่มีตู้เซฟ พระเอกเข้าไปในห้องได้ครับ โดยใช้จุดอ่อนของคนคุม โดยการขู่ถึงลูกเมีย เจ้าหน้าที่ก็ให้พวกพระเอกเข้าไป พระเอกและเจมส์ก็รีบขนเงินใส่กระเป๋า พอขนเสร็จก็เอาเงินไปใส่ที่รถ แต่ทว่าตอนนั้นครับพวก FBI เนี่ยก็ได้มาล้อมทุกเส้นทางที่พวกพระเอกจะออกไปแล้วครับ ระหว่างที่พระเอกขนเงินอยู่นั้น เจมส์เห็นพวก FBI อยู่ๆเจมส์เนี่ยมันก็ยิงปืนใส่พวกตำรวจครับ พวกอดัมได้ยินเสียง ก็รีบวิ่งไปที่นั่น พวก FBI ก็ยิงปะทะกับพวกพระเอก พอยิงกันได้สักพัก อัลเบิร์ตโดนยิงครับ แต่ยังดีที่มีเสื้อเกราะทำให้ไม่เป็นอะไรมาก อัลเบิร์ตจึงบอกพระเอกและเจมส์ว่าเขาจะขี่พาตำรวจไป ส่วนพระเอกและเจมส์ให้ใส่ชุดตำรวจออกไป พวกมันจะไม่สงสัยตำรวจแน่ แล้วเจมส์เนี่ยก็ขี่รถฝ่าตำรวจออกมาครับ แต่ก็ไปได้ไม่ไกลนัก พวกพระเอกก็หนีออกมาได้ โดยไม่ถูกสงสัย เดมอนโดนยิงตายครับ ส่วนอัลเบิร์ตก็โดนยิงตายคารถ แต่ถ้าว่าเจมส์ครับที่แยกทางกับพระเอก อดัมก็เห็นเจมส์เริ่มเหมือนจะจำเจมส์ได้นะครับ และในตอนนี้พระเอกก็เห็นอดัมที่กำลังเดินตามเจมส์อยู่ อดัมทักเจมส์โดยทักว่าเป็นตำรวจ แต่เจมส์ก็ไม่สนใจ ยังเดินต่อไปเรื่อยๆ อดัมจึงเอ่ยชื่อเจมส์ เจมส์หันมายิงใส่อดัม เจมส์ยิงรัวๆครับจนหมดแม็ก แต่อดัมเนี่ยก็หลบได้นะครับ เจมส์วิ่งหนี อดัมไล่ตาม แต่ถ้าว่าด้านหน้าของอดัมเนี่ยก็มี FBI รออยู่แล้วครับ เจมส์ยิงรัวๆครับใส่พวก FBI และก็ใส่กระสุน ท่ามกลาง FBI ที่ล้อมอยู่ เจมส์ยิงปะทะกับพวก FBI เจมส์โดนยิงครับ แล้วก็ไปหลบอยู่ที่หลังเสา อดัมพยายามบอกให้เจมส์มอบตัว เจมส์มีเวลา 30 วิ ระหว่างนั้นเนี่ย FBI ที่เหลือก็กำลังมาล้อมเจมส์ไว้ครับ พระเอกยืนมองไม่ได้ทำอะไร สุดท้ายนะครับเจมส์ไม่ยอมมอบตัวครับ และออกมายิงปะทะกับพวก FBI แต่ทว่ายังไม่ทันได้ยิงอะไรนะครับ FBI เนี่ยก็รัวปืนใส่เจมส์ครับ เจมส์โดนยิงไปหลายนัด และก็ตายในที่สุด พระเอกเห็นเนี่ยก็เดินไปขึ้นรถและก็ขี่ออกมาครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเจมส์เคยบอกพระเอกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเขาจะถูกจับ เขาจะไม่ยอมเข้าคุกอีก เขาจะขอสู้ตาย พระเอกกลับไปที่ร้านดอกไม้ของเฟอร์กี้ พระเอกเข้าไปเนี่ยก็บอกลูกน้องเฟอร์กี้ว่าแผนเกิดการผิดพลาด และก็เรียกให้มาฟังใกล้ๆ พระเอกก็ยิงลูกน้องเฟอร์กี้ ลูกน้องเฟอร์กี้ก็ตายคาที่ครับ พระเอกเนี่ยก็ค่อยๆเปิดประตูเข้าไปหาเฟอร์กี้ พอเจอกันนะครับ เฟอร์กี้ก็รัวปืนใส่พระเอก พระเอกไม่หลบ ทั้งสองก็วัดปืนกัน
โง่
แต่ได้ว่าพระเอกใส่เสื้อเกราะเฟอร์กี้ก็ร่วงลงครับ พระเอกก็เดินไปใกล้ๆ แล้วก็ยิงใส่น้องชายเฟอร์กี้ และไม่นานเฟอร์กี้ก็ตาย ไม่นานครับ ก็มีคนมารายงานอดัมว่ามีคนฆ่าเฟอร์กี้ อดัมจึงบอกว่าเป็นฝีมือพระเอกแน่ พระเอกโทรไปหานางเอกถามว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าว่านางเอกอยู่กับอดัม พระเอกบอกอยากเจอนางเอก นางเอกจึงบอกให้พระเอกมาหาที่ห้อง พระเอกที่ยืนดูห้องนางเอกอยู่ เขาเห็นทั้งหมดครับที่นางเอกอยู่กับพวก FBI พระเอกบอกมันคงไม่ใช่ความคิดที่ดีมั้ง ถ้าเกิดมีตำรวจอยู่ที่นั่นล่ะ นางเอกก็บอกไม่มีใครอยู่หรอก พระเอกเนี่ยก็เหมือนจะผิดหวังครับที่นางเอกโกหก พระเอกบอกอีก1 ชั่วโมงไปที่ด้านหลัง เปิดให้ผมเข้าไป อดัมเนี่ยก็ไปสั่งลูกน้อง ให้ไปรอพระเอกอยู่ที่ด้านหลัง นางเอกยังไม่วางสายนะครับ นางเอกก็บอกพระเอกว่าอยากให้พระเอกมาจริง ๆ มันจะเป็นวันที่สดใสสำหรับเธอ พระเอกได้ยินประโยคนั้นเนี่ยก็เหมือนจะเข้าใจสิ่งที่นางเอกจะสื่อครับ แท้ที่จริงแล้ว นางเอกไม่ได้อยากให้พระเอกมานะครับ พระเอกก็ใส่ชุดตำรวจ ถือกระเป๋าเงิน และก็เดินออกมาจากห้อง โดยที่ไม่มีใครสงสัยเลยครับ พวกอดัมรอนานเกินชั่วโมงแล้วครับ พระเอกก็ไม่มา อดัมบอกลูกน้อง เก็บของได้ พระเอกคงไม่มาแล้ว อดัมก็สั่งให้ลูกน้องนะครับ ให้ส่งรูปพระเอกออกไปให้ทั่ว อดัมบอกเรารู้รูปพรรณเขาแล้ว ไปล่าเขากันเลย พระเอกกำลังจะมุ่งหน้าลงใต้นะครับ ภาพตัดมา อดัมเจอจดหมายที่รถของตัวเอง ซึ่งมันเขียนว่าไปตายซะ อดัมก็รู้ว่าเป็นฝีมือของพระเอกแน่นอนครับ วันต่อมาครับ นางเอกไปที่สวน เธอก็เจอกระเป๋าเงินแล้วก็จดหมาย ซึ่งเป็นของพระเอกที่ฝากไว้ให้นะครับ ในจดหมายก็บอกว่าขอให้นางเอกรับเงินนี้ไว้ นางเอกคงใช้ให้เกิดประโยชน์มากกว่าพระเอก พระเอกบอกกว่าที่คุณจะเจอจดหมายนี้ ผมคงไปไกลแล้ว ไม่เป็นไปตามแผน แต่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมไปจากเมืองนี้ พระเอกนะครับก็ได้บริจาคเงินให้กับโรงเรียนฮอกกี้ โดยไม่ประสงค์ออกนาม เพื่อระลึกถึงดอริสแมคเครซึ่งคือแม่ของพระเอกนะครับที่ได้ตายไป พระเอกบอกไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหน คุณก็ต้องชดใช้สิ่งที่คุณทำผมต้องทุกข์อีกมาก แต่ผมรู้ว่าจะต้องเจอกับคุณอีก ซึ่งคือนางเอกนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ The Town 2010 ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยเบน อัฟเฟกพระเอกของเรื่องนี้เป็นคนกำกับเรื่องนี้เองเลยนะครับ แล้วก็สำหรับการสปอยในครั้งนี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยครับ สุดท้ายนี้ถ้าดูแล้วชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และถ้าใครเพิ่งมาดูครั้งแรกดูแล้วชอบตรงจริตก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องครับที่จะลงให้ได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ผม MangoMan ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ